สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ ลับลวงพรางประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม
ใช่
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
อืม
สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทาง Facebook Live ทุกท่านนะคะ อยู่กับเล็กวาสนานาน่วมและพี่เด้งบุญระดมจิตดอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ
อืม
วันนี้ถือว่าสถานะประเทศเราเปลี่ยนแล้ว เพราะเราเป็นเจ้าภาพเอเปกแล้วนะคะ
อืม
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์รับมอบ จากนายกหญิงของนิวซีแลนด์นะคะ เมื่อคืนนี้ถ้าใครดูในข่าวก็จะเห็นนะคะว่าพลเอกประยุทธ์รับถือพายพายวาก้าเนี่ยนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าวันหนึ่งโลกเราเนี่ยเวลาส่งมอบประธานเจ้าภาพอะไรกันเนี่ยนะส่ง
ต้องทำแบบออนไลน์
เออยื่นผ่านจอ
<laughs> โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ ใช่แล้วก็แต่ว่าไอ้พายตัวจริงเนี่ยเขาก็ส่งมาให้แล้ว
นี่แต่ต่อไปนะ คอยดูนะ จะต้องใช้วิธีแบบนี้ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปถึงที่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ เออเฉพาะแบบแมตช์ใหญ่ๆจริงๆนะที่ที่จะมาเจอกันนะคะก็อ่ะนายกก็รับไม้พายที่เรียกว่าวากะแล้วคือมันก็เป็นเหมือนของนิวซีแลนด์จะเป็นพวกชนเผ่าอบอริจินเมารีอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นไม้พายลายๆนะก็
เออ อืม อืม Aborigine อืม อืม
รับแล้วส่วนเราเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ของฉลอมอ่าฉลอมที่เป็นไม้ไผ่สานกันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเอเปกสองพันยี่สิบสองที่เราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่บัดนี้จนถึงพฤศจิกายนปีหน้าที่จะมีประชุมใหญ่
อืม อืม นี่ไงฉลอม
อืม เป็นฉลอม
อ่าเนี่ย ว่าไปฝรั่งคงชอบนะ มันเก๋อ่ะ
เออ ใช่ คือตอนนั้นเขาตอนนั้นเขาเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดให้มีการประกวดการทำโลโก้ด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าในปีหน้าเราก็คงจะมอบฉลอมต่อมั้ง ว่ามอบฉลอมให้กับเจ้าภาพประเทศต่อไปนะคะ
<laughs> เออเออ
เพราะว่า
อืม
เขาบอกว่าฉลอมเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติจากไม้ไผ่
อืม อืม
อ่าแล้วก็มันก็มีความเป็นไทยด้วยนะ
อืม
ที่สำคัญคือมันไอ้นี่กันพี่ไงมันเป็นการสานสานก็คือสานความร่วมมือสานความสัมพันธ์ใน
อืม อืม
หมู่ของประเทศเอเปกนั่นเองนะฮะอืม
นี่ยังไม่ทันจะเริ่มรายการเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เริ่มมีคนเข้ามาแดกดันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเนี่ย สอง สองป้าขาเชียร์ลุงมาแล้วเนี่ย
อ้าว พี่ พี่เด้งไม่รู้เหรอว่ารายการเราเนี่ยพอถึงว่าเขารอเราทุกสัปดาห์เลยนะที่จะที่จะได้แสดงความคิดเห็น
เออ
แหม
<laughs>
ก็คือมาแล้วคือแหมมันก็คือถือว่าเราช่วยระบายความรู้สึกเขาก็ดีอ่ะพี่นะ
อืม นี่
ไม่เป็นไร
ประเด็นที่นักข่าวทำเนียบรัฐบาลกำลังพูดถึงกันเยอะ ประเด็นอะไรรู้ไหมเล็ก
อะไรอะไร
เส้นทางที่จะลงใต้มันถูกตัดขาดช่วงนี้
อ๋อใช
โอ้โห
่
เมื่อคืนนะ ในกลุ่มนักข่าวทำเนียบเนี่ยพูดถึงกันมากเลยก็คือเส้นทางนะคะ ที่จะไป จากจากช่วงชุมพรเนี่ยตอนเนี้ย
สวีสวีใช่ไหมชุมพร
เออ ก็บอกตอนนี้โดนตัดขาดนะคะแล้วก็
ใช่
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้เนี่ยมีการแจ้งกันแล้วบอกว่าก็ยังผ่านไม่ได้นะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนักข่าวที่จะขนขบวนลงไปที่กระบี่เนี่ยต้องรอก่อนรอให้น้ำมันลดก่อนเขาบอกรถทุกชนิดผ่านไม่ได้เลย
ใช่ ก็ยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอะนะอ่าเพราะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรก็จะวันจันทร์และวันอังคารนี้นะคะ
ใช่ อืม อืมเนี่ยที่ถูกตัดขาดคือบริเวณแถวแถวสี่แยกปฐมพรนะคะอำเภอเมืองชุมพรค่ะไปจนถึงวัดพระธาตุสวีที่อำเภอสวี
อืม อ๋อ อื
นี่แหละจุดนั้นเนี่ยผ่านไม่ได้เลยรถทุกชนิดเนี่ยต้องต้องต้องพักอะพักรออะแล้วนี่พักรอกันข้ามคืนเลยนะ
ม เออ เออ ใช่
นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนน่ะนะคะแล้วก็มาจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีการแจ้งกันว่ายังยังผ่านไม่ได้พรุ่งนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้น้ำถ้าน่าจะลด
อืม
ถ้าจะเดินทางนะคะลงใต้ต้องไปวันพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะโอ้นะก็แม้แต่นักข่าวสายทำเนียบเนี่ยก็คือว่าใจสู้นะขนาดประชุมสัญจรเนี่ยก็ต้องไปคือสายเศรษฐกิจก็ไปนะสาย
อืม เออ อืมเขาไปกันหมดน่ะ
สายปกติก็ไปนะคะคือ
มีแต่เราอ่ะ
โหพี่ถ้าไปเราก็ไม่ต้องจัดรายการกันเลย
ใช่
เพราะว่าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าประชุมสองวันแล้วจะไปได้แค่สองวันนะก็คือต้องนั่งรถนั่งรถอีกอ่ะ
อืม อืม
อย่างน้อยอ่ะหมดไปสี่วันนะคะเกือบสัปดาห์หนึ่งเลยนะคะอ่ะแต่ว่านะก็จะมีน้องๆที่เดินทางไปเกาะติดนะคะการลงพื้นที่แล้วก็การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรของพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีวันจันทร์และก็อังคารนี้นะคะ
ค่ะส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิดในบ้านเราเนี่ยสิ่งที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากที่สุดก็คือสถานบันเทิงที่ยังไม่ได้รับการเปิดเพราะฉะนั้น
เออ สายโห
ปีใหม่ปีนี้นะนะคะมันจะไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา
อ่า
เอ๊ะปีที่แล้วเนี่ยมีสถานบันเทิงอยู่ไหมอยู่เนาะยังเปิดเนาะ
อยู่สิถึงถึงไอ้นี่ไง
เออยังเปิดอยู่แต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหคงจะแปลกไปกว่าทุกปีนะ
เออ
ไม่มีสถานบันเทิงให้แบบดิ้นหรือว่าร้องเพลงกันจนถึงเช้าแล้วคือปกติเขาจะต้องโอ้โหเขาดาวกันตอนเช้าเนอะแล้วก็หลังเที่ยง่คืนก็โอ้โหโป้งป้างโป้งป้างสวัสดีปีใหม่นับย้อนหลังกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช เดี๋ยวต้องมีแอบแน่นอนแอบแอบ
เอาแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้ในหลายพื้นที่ก็แอบแอบแอบเปิดแอบกินเหล้าแอบอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหกจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยที่ลดมาก็ยังเหลือสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นครศรีธรรมราชและตากนะคะ
อ่า อืมอ่า อ่า อืม อืม อืม
หกจังหวัดที่ยังแบบอยู่ในข้อกำหนดเข้มข้น
ที่หลุดไปเนี่ยคือหลุดได้แค่จังหวัดเดียวจันทบุรี
อ่านะคะ
นอกนั้นยังอยู่
ใช่นะคะ
สถานการณ์ทางใต้นี่คือก็เหมือนทรงๆนะยังไม่ได้ดีขึ้นให้เห็นชัดเจนแต่ว่าที่วิกฤตที่สุดช่วงนี้
อ่า
ก็คือยุโรปนั่นแหละพูดไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วนะแต่ว่าทางดับเบิลยู
อ่า
เอช โอ เนี่ยโหเริ่มเห็นลางร้ายแล้ว
อืม
และช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูหนาวด้วยไงโอ้โหยิ่งต้องระวังอย่างญี่ปุ่นเอง
ใช่ใช่โควิดชอบ อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขาเตรียมมาตรการรองรับเลยนะ
อ่า
ไม่เห็นในยุโรปเขาเตรียมมาตรการเลยแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มเตรียมแล้วเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะกลับมาระบาดรอบที่หกสำหรับญี่ปุ่นนี่เจอไปหลายๆรอบมากคืออย่าง
อ่า
เยอรมันเนี่ยห้าหมื่นนะเมื่อวานเนี้ยแต่ว่าวันนี้ดีขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในหลักสี่หมื่น
อ่า
สี่หมื่นเท่ากันเลยเนี่ยมีรัสเซียมีเยอรมันแล้วก็มีอังกฤษคือหลายๆประเทศนะคะตอนนี้ในยุโรปเนี่ยจะมีทั้งอะไรนะมีมีอังกฤษใช่ไหมมี
อ่า อ่า
เยอรมันมีฝรั่งเศสมีเนเธอร์แลนด์มีสาธารณรัฐเช็กมีออสเตรียอุ้ยเนี่ยแล้วก็โปแลนด์หลายประเทศมากๆเนี่ยนะคะที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาโควิดนะคะที่มีตัวเลขของผู้ป่วยเนี่ยแต่ละวันเนี่ยหลักหมื่นขึ้นไปนี่วันนี้น้องรอดูนั่นสิความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรที่ลงพื้นที่เนี่ยวันนี้ไปอีสานเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานไปที่จังหวัดนครสวรรค์ปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยไปโผล่ต้อนรับ
ค่ะ อืม อ่า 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 โอ้โห
อ่าเพราะนั้นวันนี้เขาก็เลยรอดูกันว่าเอ๊ะจะมีใครไปโผล่ต้อนรับอีกหรือเปล่า
เออ นะ เพราะว่าพวกที่จะมีแววจะย้ายพรรคโดนทาบอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่พอสมควร
อืม อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเหมือนคุยไว้ว่าจะดูดสสจากเพื่อไทยมาเข้าพรรคพลังประชารัฐหลายคนเลยทีเดียวนะ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
อืม
นะคะ อ่ะ ตอนนี้ถ้าใครดูทีวีอยู่จะเห็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะคะกล่าวถ้อยแถลงในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเอเปกนะคะพูดถึง
อืม อืม อืมตอนนี้ช่องสิบเอ็ดเขามีรายการพิเศษอยู่
ใช่นะคะ พูดถึงว่าปีหน้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยในฐานะเจ้าภาพเอเปกเนี่ย
อืม
เรามีแนวทางอย่างไร เขามีเขาใช้คำว่าอะไรนะ อะไรนะ connect
อืม
and balance เอ้ยมันมีสามคำ
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้ตามเลยเนี่ย
open อ่ะ open connect and balance นะคะ
อืม
ก็คือเป็น เป็นธีมของ ของเราเป็นเจ้าภาพ ก็คือจะเชื่อมโยง
อืม
แล้วก็สร้างสัมพันธ์ แล้วก็ทวงดุลความสัมพันธ์กันใน
อืม
ในเอ ในเอเปกแล้วก็ในภูมิภาคด้วย
อืม แต่ที่แน่ๆปีหน้าได้ตามกันแน่ๆเพราะว่าบ้านเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยโอ้โห
ใช่ รอ รอปลายปีหน้าเลย
อืม
รอที่แบบผู้นำ
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่
ใช่ มันจะมีประชุมนั่นประชุมนี่
อ่า เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงเนี่ยเอาละพอเปิดปากมาปีใหม่ปุ๊บเนี่ยรับรองเลยมันจะต้องมีเรื่องของการประชุมเตรียมพร้อมไงเออ่
ใช
ทั้งการรักษาความปลอดภัยเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ย
เนี่ยเล็กรอดูว่าเราอ่ะ อ่า ตอนที่เจ้าภาพพวกผู้นำเอเปกมาประชุมใน
อืม
ในพฤศจิกายนปีหน้าเนี่ย
อืม
เราจะให้เขาใส่อะไร ใส่เสื้ออ่ะ
เออเออเออใช่ใช
เมื่อวาน เมื่อวานเราเห็นใช่ไหมว่าอ่ะผู้นำประเทศรวมถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะใช้ผ้าคลุมไหล่แล้วก็มีห้อยจี้หยก
่ เออ อืม
ซึ่งเป็นของนิวซีแลนด์ที่เขาส่งมาให้
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนผ้าคลุมไหล่เนี่ยมันเป็นลายพื้นเมืองของเผ่าเมารีที่เรียกว่าอะไรทาอองก้า
อืม
อ่ะทาอองก้า
อืม
แล้วก็จี้หยกอะไรวานามูอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้
อืม
นั่นแหละก็คือเป็นความเชื่อเป็นสิ่งดีๆ เป็นของล้ำค่าที่นายกนิวซีแลนด์เนี่ยส่งให้ผู้นำเอเปกทุกคนเลยนะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็รอดูส่วนใหญ่น่าจะต้องเป็นเสื้อเนอะพี่แต่อาจจะลายจะผ้าไหมจะลายอะไรยังไงเพราะว่าตอนที่เราเป็นเอเปกจำได้ไหมพี่เป็นเจ้าภาพเอเปกก่อนหน้านี้โหกี่ปีแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
ก็ใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าไหมเนาะโหแบบอย่างสวยเลยอ่ะ
อืม ใช่
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นรอดูไอเดียของพลเอกประยุทธ์ด้วยว่า
ๆ อืม
จะสร้างสรรค์ในลักษณะไหนในการที่ให้ผู้นำประเทศต่างๆประทับใจนะฮะ
อืม อะ
นี่พี่คุณอรรถพลคุณอรรถพลหลักชัยแสดงคอมเมนต์มาบอกว่า
ว่า
มีอะไรให้บอกสืบสิบใครอ่ะพี่ใครสืบสิบ
ใครอะ
สืบสิบนะจ๊ะ
สืบสิบ
เอ๊ะคุยกันรู้เรื่องสองคนหรือเปล่าเนี่ยใน อยู่ใน
<laughs>
อยู่ในอยู่ในไลน์อยู่ใน Facebook Live เราเนี่ยเพราะว่าคุณคุณโชคอ้วนเนี่ยเขาถามมาเรื่องอินไซต์พรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
อืม
คุณคุณอรรถพลไม่รู้เขาตอบกันหรือเปล่าเขาบอกว่ามีอะไรให้บอกสืบสิบนะจ๊ะ
อืม อืม
สืบสิบ
สืบสิบ
เออสงสัยเป็นสายสืบไงสายสืบสายสืบ
สืบสิบคือใคร ภาพปัจจุบันไทยไม่เห็นมีอะไรเลยนะช่วงเนี้ย
อืม เออนะหรือว่าหรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอาจารย์นี่เปล่าเขาเขาตอนนี้เขา
ไม่ได้มีอะไรเลย หืม มีแต่เรื่องอะไรนะไอ้เสียบบัตรแทนกัน
แล้วก็เขาก็พยายามดูด
เออมีกรณีเสียบบัตรแทนกันที่เขาที่เขา
แล้วก็
เออ
แล้วก็มีการไอ้นี่แหละที่จะดูดสสจากพรรคอื่นรวมถึงพรรคพรรคพลังประชารัฐด้วย <laughs> คือจะดูดไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะ
ฮะ อืม อืม อืม
นี่คุณณัฐนนท์บอกฟังมาจากอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดหนาวแล้วอ้ายดีใจ
เออเนี่ยแต่ว่าโอ้ก็วันนี้บ้านเรายังอันนี้กรุงเทพบ้านเรา
เออเย็นๆเนอะ
กรุงเทพประมาณเนี่ยยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เออใช่เล็กขับรถมาเล็กก็เอ๊ะเฮ้ยดู
มาอากาศมันจะแบบมัวมัว
ดูอุณหภูมิอุณหภูมิในรถมันขึ้นยี่สิบเจ็ดจุดห้า
อากาศมันจะมัวมัวหน่อย
เฮ้ยใช่เหรอวะ
แต่ถ้าเกิดว่ากรุงเทพนะมีเหมือนแบบคล้ายๆเป็นหมอกเนี่ยเราจะกลัวกันมากเลยนะเดี๋ยวเจอมาอีกแล้ว
เออก็ อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า
เออใช่ใช่นะฮะ
อืม
โอ้อีสานเนี่ยหนาวแต่ว่าห่วง
หนาวแน่ๆอีสาน
คือคือใจนึงอันนึงก็ดีใจนะที่หนาวเพราะว่านานๆเราไม่ค่อยหนาวแต่อีสานเนี่ยน่าห่วงคือมันจะเป็นภัยหนาวไงมันจะไม่ใช่หนาวแบบเฉยๆอ่ะอืม
อืม อืม อ่า ทางเหนือก็เหมือนกันแหละ
อืมโหว่าแล้ว
อืม ดีจังเลยอ่ะจะได้ไปเที่ยวแล้ว
อยากไปเชียงใหม่จังเลยอยากกินอะไรนะ
หืม
เอ่ออะไรน้ำพริกหนุ่มแคบหมูเดี๋ยวนี้ไปซื้อซื้อในห้างได้
แคบหมู นี่ เออ
แต่มันไม่ได้อารมณ์ไง
เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ไหนนะก็มีให้กินทุกที่เออเขาปลูกกันหมดเขาทำกันหมด
ทุกภาคทุกภาค แต่มันต้องไปกินที่เชียงใหม่ไปกินร้านเพนน่ะพี่ร้านเพนต้องไปกิน
อืมตอนนี้เชียงใหม่อ่ะกำลังเจอโควิดโอ้ยหนักอ่ะ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่อ่าให้กำลังใจทุกที่นะทุกจังหวัดนะให้ผ่านพ้นโควิดไปได้แล้วก็ร่วมใช้ชีวิตฉลองในช่วงปลายปีแบบนี้ให้ให้พอมีความสุขอ่ะอย่าไปกลัวอะไรมากแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะอืม
อืม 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 เดี๋ยววันที่สิบเก้าศุกร์หน้าก็ลอยกระทงละ
เออลอยกระทงไม่มีผลอะไรกับพวกเราเลย
อืม ทำไมอะไร
อ้าว จำได้ไหมสมัยเด็กๆอุ้ยลอยกระทงได้เสี่ยงขาคู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมลอยอุ้ยตายแล้วกระทงฉันเนี่ยเทียนมันจะไปดับตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอพอโตมาแก่แล้วเนี่ยเออก็ลอยเหมือนกับว่าอ่ะโอเค
เทศกาลไม่ได้มีผลอะไรเลย
ใช่แต่ว่าโอเคบ้านเล็กอยู่ริมน้ำอ่ะก็คือเป็นความเชื่อว่าเราก็ต้องลอยไหว้พระแม่คงคาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ก็จะแค่แบบนั้นนะฮะอืม
อืม อืม อืม
เออ
อ่ะ ก็สถานการณ์วันนี้ เรื่องของผลพวงจากคำวินิจฉัยอืม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราโปรยโปรยโปรยก่อนนะว่าเดี๋ยววันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยแน่นอน่ว่าเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองและตอนนี้เนี่ยดูจะดูเหมือนคลี่คลายลงนิดนะฮะแต่ว่ามันก็มีเหมือนกรุ่นๆอยู่นะฮะ
ใช อืม อืม
ว่า แต่ละพรรคอะไรยังไงโดยโดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็แน่นอนเรื่องของปาร์ตี้
อืม
ปาร์ตี้พรรคร่วมรัฐบาลวันที่ยี่สิบหก
อืม
อ่าอีกความจริงอีกนานนะมีหน้านายกบอกอยากอยากจัดเร็วตั้ง
อีกสองอาทิตย์
จริงๆนายกบอกอยากจัดตั้งแต่วันลอยกระทงแล้ววันที่
อืม อืม
วันศุกร์หน้าศุกร์หน้านี้นะฮะ
อืม
อ่านั่นแหละแล้วก็แน่นอนผลพวงจากเรื่องการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เรื่องการปฏิรูปอ่าเรื่องของอ่าที่นี่แหละที่มีความเคลื่อนไหวเนี่ยดูว่าเอ๊ะจะมี เอ่อการต่อต้านแล้วก็การแสดงออกยังไงมากขึ้นรวมถึงวันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาปลุกให้คนไทยเนี่ยยืนในโรงหนังใครที่ไปดูหนังแล้วก็อ่ะก่อนเราก็ทราบกันดีนะคะว่าเราก็ต้องยืนเคารพเพลงในในช่วงเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย
อืม อืม สรรเสริญพระบารมีอืม
อืมนี่แหละคือพอนายกพูดออกมาเนี่ยก็มีคนขานรับเยอะนะ เออ
ก็มีเริ่มกลุ่มเคลื่อนไหวนะคะ เขาจะนัดไปดูหนังกันนะ แล้วก็ไปยืน
อืม
อ่า เคารพ แล้วก็จะร้องเพลงด้วยกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมนะคะอ่านั่นแหละนะคะก็เป็นสถานการณ์ทางการเมืองและเดี๋ยวเราจะพยายามแคะซิว่าในพรรคภูมิใจไทยเขามีอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวไลน์ไปถามหัวหน้าพรรคเลยแล้วกันไม่รู้จะตอบ <laughs> พี่
วันนี้อยู่ วันนี้อยู่กรุงเทพเปล่าวะ
เออไม่ไม่รู้เราส่วนใหญ่จะลงพื้นที่พี่พรรคพี่มีอะไรกันเหรอ
อ่า
<laughs> มีมีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถามมา แต่คงจะไม่บอกหรอกเพราะอย่างนี้ต้องเป็นแบบข้อมูลแบบนะฮะ insight
เบรกเบรกแรกนี้เราเกินเกินไว้กันเลยนะเกินเกินเลยเดี๋ยวลง
insight insight
เดี๋ยวเราลงรายละเอียดเนี่ย
เออเออ
ที่แบบเป็นเนื้อเนื้อ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยมันหนักหนักไปที่นี่แหละ เรื่องความเคลื่อนไหวการชุมนุม เพราะวันพรุ่งนี้เขานัดรวมตัวกันอีกแล้วไง ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เออ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่เขานัดรวมตัวกันที่ศาลอาญา
อ่า
อ่า หลายคนก็โหกลัวว่าโหจะเป็นการเคลื่อนไหวใหญ่อะไรหรือเปล่า แต่เมื่อวานก็ดูผู้ที่เข้ามาชุมนุมเนี่ยประมาณสักสี่สิบคนเห็นจะได้
อืมนะฮะอืม
อ่าแต่ไอ้เรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็ลำบากนะ
ใช่
คือลำบากเอาไว้เนี่ยเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาชี้เอาไว้แล้ว
อืม
ว่าให้ยุติการเคลื่อนไหวนั่นหมายความว่านะคุณก็ต้องระวังอ่ะมันจะเจอในแง่ของข้อกฎหมายอ่ะ
เออ เพราะว่า ใช่นะคะ
อืม
แล้วก็เราจะคุยกันถึงบิ๊กแป๊ะจากทิพย์ชัยจินดาด้วยว่า
อืม
โอ้โห แกทำตัวตอนนี้เนี่ยประมือประหนึ่งยังจะลงเลือกตั้งอยู่เลย เลือกตั้งผู้ว่าอยู่เลย
อืม อืม
ลงพื้นที่หนักเลยนะ แล้วมีการประกาศผ่านเพจด้วยเมื่อวานนี้
อืม ว่า
ใครมีอะไรให้ช่วยบอกมาเลย
อืม
แล้วก็ใครอยากแก้
ถึงแม้ว่าจะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมก็ตาม
ใช่แล้วให้เขียนเลยว่า แล้วให้เขียนเลยว่าปัญหาที่
อืม
พบเจอมากที่สุดที่เผชิญกันอยู่มีอะไรบ้าง
อืม
โอ้โหแล้วมีแจกเสื้อห้าสิบตัวด้วยนะ
อืม อืม
โอ้โห
แต่ว่าจะประกาศตามหา
อ่ะ ใคร
สองคนหายไปเลย
หนึ่ง ปลัดชิงเหรอใคร
เปล่า ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคือน่าแปลกใจมากนะคือหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยคือคุณธนาธรเงียบกริบคือปกติมันมันไม่ใช่วิสัยอะ
เออ เออ อ๋อ
ไม่ใช่วิสัยที่คุณธนาธรจะเงียบอะ
เขาอาจจะกำลังร่าง
คืออ้าวอย่างอย่างด้านคุณปิยบุตรเองตอนนี้เดินสายเลยนะ
อ่ะเออ
คือเดินสายไปขอนแก่นเห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้จะไปที่อุบล
เออ
คุณช่ออีกหาย
เออ
เออเนี่ยก็เลยประกาศตามหาตัว
เขาอาจจะสลับสลับกันหรือกำลังร่างอยู่ กำลังร่างคำพูดอยู่
ไม่นั่นน่ะสิคือแปลกใจอยู่เนี่ยอ่ะเราพักกันก่อนค่ะ
อ่ะ ค่ะ